คุณผู้ชมค่ะใครที่ได้ติดตามผลงานนะคะซีรีส์บรรยากาศรักเนี่ยต้องบอกว่าอินกับคู่นี้มากๆเลย วันนี้ค่ะจะพาไปสัมภาษณ์นะคะจ่อไมค์กันสำหรับ2หนุ่มบอสและก็โนอึลนะคะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ฮอตและก็ปังมากๆ เคมีเขาดีมากๆเลย จากวันแรกถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้จะไปสัมภาษณ์กันเพราะว่าแฟนๆให้การติดตามแล้วก็รับชมจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้ค่ะเดี๋ยวไปพูดคุยกับ2หนุ่มเลยดีกว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเห็นว่าเขามีเป้าหมายในการแสดงด้วยนะคุณเป็นยังไงไปอัปเดตค่ะ
โอ้ต่างนะ
<chuckles>
เรียกได้ว่าต่างเยอะเลยครับผมเพราะว่าคือ ผมเชื่อว่าทุกคนอะสมมติทุกคนที่แบบว่าเราพอเราตั้งใจที่จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยออกมาดีที่สุด เราก็จะมีความคาดหวัง ผมเชื่อว่าทุกคนจะคาดหวังว่าอยากจะให้มันออกมาดีอยากจะให้ทุกคนน่ะชอบในสิ่งที่เราตั้งใจทำลงไป แต่ว่า ต้องบอกว่ามันเกินคาดจริงๆเนาะ
อืมใช
ที่แบบว่า
่
มันไปไกลกว่าที่เราเคยคุยหรือเคยคิดไว้เยอะมากๆแล้ว เราไม่เคยคิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะมีคนที่รักเรามากขนาดนี้ ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกดีใจครับผมมันก็อย่างที่โนอึลบอกมันไม่ใช่แค่เกินคาดมันเหมือนเกินฝันมากกว่าเกินฝันไปเลยอ่ะคือแต่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะที่ได้มาอยู่จุดนี้แล้วก็ได้มอบความสุขให้กับทุกคนกับเพื่อนๆกับทีมงานทุกคนเนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ เอาจริงๆคือผมรู้สึกว่ามันยังเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเองนะ
อืม
คือเหมือนเราก็เหมือนเพิ่งเริ่ม
เราก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆในวงการบันเทิงที่เพิ่งเข้ามา
ใช่เราเป็นยังเป็น เด็กตัวเล็กก็อยากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> ใช่จริงๆคือเหมือนว่าผมจะบอกว่าไงดี
ใช่ครับผม
การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วครับเราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับผมยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่าวันนี้ให้ได้แน่นอนครับ
ใช่ครับ จะเป็นตัวเองที่แบบเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
เป้าหมายของการเป็นนักแสดงใช่ไหมครับ
อืม
สำหรับตัวผมอะผมรู้สึกว่า การที่มาอยู่จุดเนี้ย ก็เน้นเป็นเรื่องเดิมแหละในเรื่องของการมอบความสุขให้เพราะผมอะเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความสุขในการมอบความสุขต่อให้กับทุกคนอะไรเงี้ยมอบกำลังใจมอบพลังบวกให้กับทุกคนอะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นเนาะเป็นศิลปินที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยอยากทำให้ เขาเรียกว่าไงอะอยากทำให้พวกเขาแฟนคลับที่รอเราหรืออะไรเงี้ยให้เขาแบบมีกำลังใจในการสู้ต่อไป
ใช่ครับ ก็เหมือนกันครับผมอยากจะเป็นตัวเองที่เก่งขึ้น อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราทำได้ เราจะเก่งขึ้นในทุกๆครั้งทุกๆวันบทบาททุกบทบาทที่เราจะได้รับไม่ว่าจะ
ใช่
ในอนาคตหรืออะไรก็ตาม เราจะทำมันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนที่เขารักเราเนี่ยเขาไม่ผิดหวังแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เสียใจที่เขาให้โอกาสแล้วก็รักพวกเราครับผม
ใช่ครับ <chuckles>
ก็อยากจะไปให้ไกลที่สุดแหละใช่ไหมให้แบบว่า
แต่
แต่จริงๆอะมันอยู่ที่ว่าเราตอนเนี้ยเหมือนแบบว่าพอมาอยู่จุดนี้จริงๆเราก็รู้สึกว่า เป้าหมายเรามันก็เปลี่ยนไปจากแบบที่เราอยากจะเก่งเราอยากจะแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่เราอยากจะเก่งขึ้นแต่ว่า point ของการที่แบบเราอยากจะเก่งขึ้นอะมันคือเราอยากจะทำให้คนที่เขารักเราอะ มีความสุขเราอยากถ่ายทอดความสุขนั้นน่ะไปให้เขามากกว่าครับผม
นี่เลยความน่ารักตะมุตะมิของเขานะคะเขาก็บอกว่าอยากจะมอบความสุขและก็พลังใจให้แฟนๆอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะก็น่ารักมากจริงๆนะคะพูดคุยกันต่อนะคะเรื่องที่โชคดีสำหรับบอสและโนอึลนี่คืออะไรและที่สำคัญนะคะเขามีการขอบคุณกันและกันด้วยค่ะ
น่าจะเป็น ทุกคนนะครับ นี
ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นโบโน่ทุกคนที่
่
ความโชคดีของเราก็คือเราถูกรักแล้วกันผมเชื่อว่าชีวิตเราคนหนึ่งการเกิดมาแล้วมีคนที่รักเรามันเป็นเรื่องที่แบบ
ใช่
มันไม่มีอะไรคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วจริงๆครับการรักเขาหรือการถูกรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเราสองคนโชคดีมากที่แบบว่ามีคนที่รักและเอ็นดูเราขนาดนี้ครับ
อืม ได้ครับความโชคดี จริงๆก็รวมถึงพี่ทีมงานด้วยนะรวมถึงพี่เมย์
ใช่ครับ
เมย์วายทุกๆคนเลยครับรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาทำงานร่วมกัน มีความสุขมากครับ
ใช่ครับ ก็จะไปด้วยกันเรื่อยๆครับผม
ใช่ไปด้วยกันเรื่อยๆครับผมเพราะว่า happy
happy ดีใช่อยู่ด้วยกันมันแบบ
เนาะมีความสุข มากที่ได้ทำงานร่วมกัน
เราอย่างที่ผมเคยพูดไว้เสมอว่าแบบว่าบอสก็จะเป็นทั้ง เพื่อนในชีวิตจริงแล้วก็เพื่อนในวงการบันเทิงเป็น partner ที่ดีที่สุดคนหนึ่งผมไม่อยากใช้ก็ยังแบบผมไม่อยากใช้คำว่าแบบว่าเราเป็นแบบเรา เป็นคู่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจริงๆเราเป็นเพื่อนกันครับผม
อืม ใช่ครับผมก็รู้สึกว่า ขอบคุณละกันถือโอกาสนี้ขอบคุณนะขอบคุณโนอึลมากๆที่แบบว่าเป็น partner ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีมาโดยตลอดอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเราก็คุยกันมีอะไรที่แบบ ไม่สบายใจเราก็คุยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบผมรู้สึกว่าทุกวันหลังจากวันแรกที่เรารู้จักกันมันดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับก็เหมือนรู้สึกว่าแบบว่ารู้สึกโชคดีรู้สึกดีใจที่แบบว่าโลกเหวี่ยงเราสองคนมาเจอกันครับผม
<laughs>
ใช่
แน่นอนนะคะแฟนๆได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะและก็รักทั้งคู่มากๆเลยคุณผู้ชมค่ะต้องติดตามผลงานเลยนะคะทุกๆผลงานสำหรับบอสและโนอึลด้วยค่ะ